นำทีม ของประชาสัมพันธ์ แกนนำ ชุมชนสาธารณสุข เดิน ชุมชน อีกครั้ง
ถ้าเป็นผมคงไม่ได้
ประมาณนี้ครับเดินลงพื้นที่ ที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน เดินต่อ ที่ครับอากาศไม่ค่อยร้อนครับวันนี้อสม
เอาแต่ข้างหน้า
วันนี้เยอะครับวันนี้
มัน
เจอเจอ เอฟ ซี ครับเจอ เอฟ ซี
อ๋อ เออ ใช่
เอฟ ซี แซว
เขาเห็นว่า
ไม่มีคนอยู่ครับหลังนี้ พบปะสอบถาม ความเป็นอยู่ ปัญหาชุมชนต่างๆนะครับ ทีมงานเราเข้มแข็ง มีแต่ สาวๆวัยรุ่นทั้งนั้นเลย ฝากติดตามด้วยนะครับ โอ้ ทำไมปล่อยวัชพืชขึ้นเยอะจังเนี่ย ต้นอะไรเอ่ย
ไปทาไปแถบ
นี่ครับโอ้ วันนี้เยอะเลยครับ ทีมทีมงาน เข้มแข็ง ต่อศูนย์สองยิ้มหน่อยต่อศูนย์สอง สู้นะ เดี๋ยวก็ถามว่าสู้กับใคร นี่ครับพี่น้อง
อ๋อไอ้สองฝั่งนี้โดนร้องเรียน
หล่อๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
โดนร้องเรียนบ่อย
เออฝั่งหลังเออใช่ใช่ ประมาณนี้ครับบรรยากาศวันนี้แดดไม่ค่อยร้อน มีชุดสองเดินข้างหลังด้วยครับ เดินไม่ไหว อ่ามาพื้นปูนแล้วครับทางตรง ทางตรง ค่อยๆเดินนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ